ทุกคนเดี๋ยวพูดสิพาเขาป่าไปเอาผลไม้ป่ากัน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผลไม้ป่าของเราชนิดนี้คืออะไรมาตามมาค่ะโอ้โหในจังหน่อยเด้อไปทางไหนไปไหนไปนี่ได้ไหมอ่ะเอามานี่มามานี่มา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 ผลไม้ป่าเข้าพี่น้องมาเลยค่ะมาดูมาดูนี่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 ผลไม้ป่านะคะอันนี้คือหมากไฟนะคะอันนี้คือหมากไฟนะคะมะมะหมากไฟป่านะคะทุกคนนี่เห็นป่ะของป่าจริงๆนะคะของแท้เลยเลยพี่น้องไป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 เบิ้งไปเบิ้งเดี๋ยวพูดสิพาไปปิดเอาคุณอยู่บนสูงค่ะสูงนิดนึงนะคะดูทุกคนค่ะหมากไฟพี่น้องหมากไฟหมากไฟหมากไฟพุ่นอันนี้คือผลไม้ป่าที่ผู้ผ้าม่านนั่นเองนะคะทุกคนเบิ้งนะคะดูค่ะต้นเล็กนิดเดียวนะต้นเพิ่นเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งลำต้นนี่ต้นน้อยๆเด้อค่ะต้นน้อยๆแต่ว่าอายุเพิ่นหลายๆปีแล้วนะคะเพิ่นก็จำเป็นหมากดกดกพอสมควรซึ่งมาเอาไปกินหลายรอบแล้วนะคะนี่เดี๋ยวจะให้ขึ้นเบิ้งสูงๆนะนี่ค่ะอยู่บนต้นบนต้นนั้นเลยค่ะดูค่ะโอ้โหอยู่บนต้นบนสูงๆเลยค่ะทุกคนดูค่ะดูค่ะดูกิ่งนี้ค่ะนะคะอันนี้เป็นผลไม้ป่าเด้เป็นหมากไฟป่าของแท้นะคะของแท้เด้พี่น้องกดเออนี่เดี๋ยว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 พูดจะชิมให้ดูนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวพูดจะลองเอามาชิมให้ดูนะคะทุกคนนะนี่ค่ะมามามาไกลๆมาเห็นปะที่นี่ก็คือบ่อยู่บ่สูงเลยเฮาอื้อสามารถเอื้อมได้เลยผลไม้ป่าแต่ต้นเขาไม่สูงแต่ว่ากะสิอยู่ในหัวในสวนเฮานี่แหละนี่เฮาจะปิดมาชิมลองเบิ่งเลยชิมเบิ่งว่ามันหวานบ่แต่เนื้อฉ่ำมากทุกคนเนื้อฉ่ำแห้งเนี่ยพี่เจ้าพี่เจ้าเบิ่งสุกแล้วแต่ว่าบ่ทันได้สุกแห้งจะมีความเปรี้ยวน้ำอยู่จะรู้สึกว่าเปรี้ยวมากกว่าหวานเพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้สุกแห้งนะเพื่อนอืมให้สุกแห้งเนาะเฮาก็สิยืนกินกินซะก่อนกินซะก่อนจังว่ากันเดี๋ยวกินให้เบิ่งหมากไฟป่าพี่น้องส่วนมากจะเห็นเป็นแต่เขาขายในตลาดแม่นบ่หมู่เจ้าสิบ่ค่อยมีโอกาสได้กินอ่าบนต้นสดๆแบบนี้หรอกเพราะว่าเนี่ยเขาเป็นหมากไฟป่าของแท้ อยู่ในตลาดส่วนมากจะเป็นสายพันธุ์ที่เขาอ่า เพาะปลูกเนาะเพาะปลูก แล้วเนี่ยก็คือเขาเกิดจากอ่าเป็นพืช เป็นอ่าสายพันธุ์ที่ผลไม้ป่าจริงๆอ่ะ อืมมีมันอยู่ในสวน ของเฮาจึง อ่าเป็นสวนมะม่วงนะสวนมะม่วง อืม แซ่บทุกคนแซ่บ อ่าเพราะว่าผู้เป็นคนที่ชอบกินรสออกเปรี้ยวๆนิดนึงนะแต่ว่าถ้าสำหรับคนที่ชอบเปรี้ยวก็จะกินกับพริกเกลือได้ เบิ่ง นี่ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บเราก็จะเก็บเอามากินอยู่เฮือนเนาะ ยังไม่สุกยังไม่สุกเท่าไหร่ยังเขียวอยู่เลย แต่จะให้พ่อหมอรสชาติหวานนิดนึงก็ต้องเป็นอีกอาทิตย์หนึ่งนะ แต่ว่าก็อยู่ป่าเนาะ ถ้าเกิดคนอื่นมาเห็นเขาก็เอาไปกินได้เนาะ เพราะว่ามันอยู่ในสวนเราก็จริงแต่ว่าถ้าเขามาเห็นน่ะนะ รสชาติกำลังดี แซ่บดี ผลไม้ป่า อ้าวจะเอาจากไหนละบาน ข้างบนสู้ตุ่นก็มีแล้วเขาค่อยขึ้นไปไปปีนเอา เดี๋ยวค่อยขึ้นไปปีนเอา
โอ้แม่ไม่
ไม่ใช่บ่ไม่แต่ขึ้นไปปิดเอามันจะเป็นแสงไง มันจะได้เป็นเป็นอะไร ขึ้นได้ไหมอ่ะ อันนี้ก็สิมีคน อ่าขึ้น โดยเฉพาะนะคะ กอดดีๆเด้อ <laughs> อยู่บนเอาบนสูงๆเอาลูกที่มันใหญ่ๆหาเอาช่อที่มันใหญ่ๆ เราจะเก็บหมากไฟกลับมากินอยู่เฮือนเด้พี่น้องเด้ เบิ่งที่จริงอยู่ตำนำดีก็มีเด้ แต่ว่าอยู่ข้างบนน่ะเด็กเพิ่นว่ามันมันจะดูสุกกว่าและลูกลูกใหญ่ๆกว่าเนี่ยนะ อ่ะเพิ่นก็ขึ้นไปเอา เป็นหมังไฟป่าเนื่องจากว่าต้นไม้ป่าก่อนๆเนาะเราจะเอาลงแล้วก็ ถือก่อนถือก่อนอย่าโยนลงมาถือเป็นถือเป็นช่อลงมาเลยกำเอา ระวังหน้าใหม่นั่นดูไม่มั่นคง เอาเท่าที่หนูกำได้แล้วหนูเอาลงมา พุ่นเพิ่นเอาอยู่เทิง อันนี้ก็คือว่าต้นที่เขาเกิดเองนะคะก็เว้นไว้เนาะอยู่ในสวนนะเว้นไว้ในสวนเพื่อได้กินลูกเขาผลเขา ในต่อไปเนาะก็เป็นหมากให้กินอีดีพี่น้องค่ะ เออเพิ่นกำลังเก็บอยู่ ลูกชายกำลังเก็บอยู่ ไม่ต้องเอาเยอะนะเอาประมาณหนึ่งอ่ะเพราะมันอยู่ใกล้บ้านเดี๋ยวเราค่อยมาเอาใหม่
กูจะเปลือกแก
เออ ขอบคุณทุกการรับชมนะทุกคนค่ะขอบคุณทุกการรับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะขอบคุณมากๆจ้า